สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพี่ไอซ์จะมาสอนทำ IELTS Listening Section ที่ หนึ่ง ซึ่งเป็น part ที่เก็บคะแนนได้ง่ายที่สุด และอยากแนะนำทุกคนว่าให้ทำ part นี้ผิดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าคำศัพท์ไม่ยาก แล้วก็ฟังตามทันไม่ยาก ถ้าทำตามที่พี่ไอซ์สอนได้ในคลิป คะแนนใน section ที่ หนึ่ง ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเยอะแน่นอนค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูโจทย์กัน อันดับแรกที่เราต้องดูก็คือเขียนได้ไม่เกินกี่คำ ถ้าเรามาดูอย่างชีตข้างล่างเนี่ย no more than two words and or a number ก็คือว่าเขียนได้ไม่เกิน สองคำนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องโฟกัสเอาไว้ให้ดีว่าเขียนได้ไม่เกินกี่คำ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันผิดเนี่ย มันก็จะผิดไปเลย ถ้าเราจำผิดมันก็จะผิดไปเยอะๆเลยอะนะ เพราะฉะนั้นโฟกัสเอาไว้ตรงนี้ ลำดับต่อมาเนี่ย ให้เราดูหัวเรื่อง เรื่องนี้คือ Preston Park Run หลายคนอาจจะสงสัยว่าจำเป็นต้องดูด้วยเหรอหัวเรื่องเนี่ยตรงเนี้ย บอกเลยนะว่าจำเป็นมาก เพราะว่าการที่เราดูหัวเรื่องเนี่ย เราก็จะได้ข้อมูลคร่าวๆว่าเรากำลังจะได้ฟังเกี่ยวกับอะไร แล้วเวลาที่เรารู้เนี่ย มันจะช่วยให้หัวเราอะช่วยดึงคลังคำศัพท์ตรงนั้นออกมาได้ด้วย อย่างตรงเนี้ย Preston Park Run มันก็คืองานวิ่งที่สวน Preston ถูกไหมอะโอเค ทุกคนก็กำลังคิดแล้วว่าเฮ้ยงานวิ่งมันจะมีอะไรบ้างอาพอเราคิดภาพออกแล้วอะมันก็จะทำให้เราพอที่จะเดาได้แล้วว่าคำศัพท์เนี่ยที่เราจะได้ยินน่ะมันน่าจะเกี่ยวกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตรง heading อันนี้เนี่ยน่ะสำคัญมากเลยนะอาลำดับต่อมา จะเป็นในเรื่องของคำถาม ให้เราอ่านคำถามเตรียมตัวเอาไว้ก่อน ซึ่งเวลาที่เราอ่านคำถามเตรียมตัวเนี่ย เราจะต้องรู้จักนะว่าต้องอ่านจากไหนถึงไหน ซึ่งตรงนี้ให้เราขึ้นมาดูข้างบน questions หนึ่งถึงหก ให้เราโฟกัสแค่ที่ หก ข้อแรกก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสมากเกิน เราไปอ่านเตรียมมากเกินอะยังไงเราก็จำไม่ได้ครบทั้ง สิบ ข้อหรอก เพราะฉะนั้นแบ่งเป็น part นะ อะ ทีนี้เราก็ลงกลับมาดู ปึ้ง ครูอยากจะบอกว่าส่วนแรกใน example ตรงเนี้ยในข้อสอบปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ฟังอันนี้เลย ถ้าเวลาเราไปสอบจริง อาเวลาที่เขาเริ่มพูดตอนสอบจริงเนี่ย คือมันจะเริ่มข้อที่ หนึ่ง เลยนะ ไม่มี example เพราะฉะนั้นจะต้องมีสติมาก ๆ เวลาที่ทำอะโอเค พูดตรงนี้เสร็จแล้ว เรามาพิจารณาโจทย์กันต่อ ทุกครั้งเลยเวลาที่เราเจอโจทย์ IELTS Listening เนี่ย มันมีอยู่ สาม อย่างที่เราต้องทำก็คือ หนึ่ง. ขีด keyword สอง. วิเคราะห์ keyword และ สาม. จะต้องพยายามเดาคำตอบคร่าวๆในหัวว่า เราน่าจะกำลังได้ยินคำว่าอะไร ถ้าเรามาดูอย่างข้อที่ หนึ่ง keyword คือ start อีกอันหนึ่งคือ in front of พอเราขีด keyword เสร็จปุ๊บ เรามาคิดกับตัวเองก่อน start of run โอเค มันคือการเริ่มวิ่ง in front of in front of แปลว่าอะไร ข้างหน้าถูกไหม เราก็ต้องนึกภาพเริ่มวิ่งข้างหน้าอะไรวะไอ้ตรงอะไรวะเนี่ยแหละสำคัญมาก เพราะเราต้องคิดว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าอะไรเนี่ยมันสามารถเป็นอะไรได้บ้าง เป็นสิ่งของใช่ไหม หรือว่าเป็นตัวสถานที่ก็ได้ เออ มันจะเป็นสิ่งของหรือว่ามันจะเป็นสถานที่ก็ได้ แสดงว่าตอนที่เราจะเริ่มฟังข้อหนึ่งเนี่ย เราต้องนึกให้ดีว่า เฮ้ย เขาพูดเริ่มวิ่งหรือยัง แล้วเริ่มวิ่งที่ตรงไหน มันน่าจะเป็นสิ่งของหรือสถานที่ และตรงเนี้ยช่องว่างที่เราเติมได้เนี่ย มันจะต้องเป็นคำนามเท่านั้น ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็นคำนาม เพราะอันดับแรก in front of เนี่ยมันเป็น preposition มันต้องตามด้วย noun อยู่แล้ว และอีกอันที่สองที่ทำให้พี่ไอมั่นใจว่าเป็นคำนามเนี่ย เพราะว่ามันมีคำว่า the ซึ่งเวลาที่มันมี the เนี่ย มันจะต้องตามด้วยคำนามเสมอใน IELTS listening โอเคไหม ทีนี้เราจะมาเริ่มทำตรงนี้ด้วยกัน ครูจะเปิดแท็กให้ฟัง แล้วใครได้คำตอบก็เขียนลงไปนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอบถูกหรือเปล่า จำเอาไว้ให้ดีนะ เริ่มวิ่งข้างหน้าอะไร เริ่มวิ่งข้างหน้าอะไร ซึ่งบางคนอาจจะแบบไปรอฟังคำว่า start เลย หรือว่า in front of เลยเนี่ย แต่ครูจะบอกว่าไม่ใช่ เพราะว่า IELTS เขาต้องการคนที่มีskill การ paraphrase หรือว่าการที่รู้ว่า เฮ้ยคำมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนคำไปแต่ความหมายยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอะครูอยากให้เรานึกไว้ในใจว่าเริ่มวิ่งที่ไหน โอเคไหม เริ่มวิ่งที่ไหน อย่าไปดูคำว่า start อย่าไปดูคำว่า in front of พยายามฟังให้ได้ว่าเขาพูดว่าเริ่มหรือยัง แล้วเริ่มวิ่งอะที่ไหน เราได้ยินที่ไหน เราก็เขียนคำตอบลงไป โอเค เรามาเริ่มทำกัน คำตอบตรงข้อหนึ่งเนี่ย ก็คือเราจะต้องฟัง Saturday จบก่อนนะ มันถึงจะเริ่มเป็นข้อหนึ่งโอเคไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เขาพูดคำตอบเนี่ย มันจะเรียงตามลำดับกันมา เราจะใช้ Saturday เป็น checklist ในการตอบคำถามข้อที่หนึ่งแล้วกัน ฟัง Saturday จบ รอฟังข้อหนึ่งได้เลย
Good morning, Dave Smith speaking.
Hi, could I speak to the organiser of the Preston Park Run?
Yes, that's me.
Great. Um, I was talking to some friends of mine about the run, and they suggested I contact you to get some more details.
Sure. What would you like to know?
Well, they said it takes place every Saturday. Is that right?
Yes, it does.
Okay, great.
Do you know where the park is?
Oh, yes, I've been there before, but it's quite big and I'm not sure where to go.
Well, there's a circular track that goes right around the park. The run starts at the cafe, goes past the tennis courts, then twice
ได้ยินไหม เริ่มที่ไหน The run starts at the cafe เพราะฉะนั้นคำตอบคือ คาเฟ่เนี่ยเขาใช้ starts at the cafe in front of ถ้าใครไปรอฟังมันมีไหมล่ะ ไม่มี นั่นแหละให้รอฟังว่าเริ่มวิ่งที่ไหน ส่วนในข้อที่สองเนี่ย time of start ก็ต่อมาเราก็มาทำต่อมา time นี่คือเริ่มวิ่งใช่ไหมเออ เวลา time นี่คือเวลา เริ่มวิ่งเมื่อไหร่ อ่า ทีเนี้ยให้ระวังเวลาที่มันเป็นตัวเลข แล้วก็มันเป็นเวลาแบบเนี้ย เราอย่าลืม หนึ่ง ใส่หน่วยด้วย สอง ชัวร์แล้วค่อยตอบ เพราะว่าเวลาที่มันเป็นตัวเลขอะนะ เขาอาจจะพูดมาหลาย ๆ ตัวเลข แต่ว่าเราอะจะต้องยึดอยู่ที่อันเดียวเท่านั้นคือแล้วเริ่มวิ่งเมื่อไหร่ โอเคไหม เริ่มวิ่งในงานเนี้ยเมื่อไหร่ เราก็ต้องไปรอฟัง อย่าลืมใส่หน่วย แล้วก็ฟังให้ชัวร์แล้วค่อยตอบ มาทีนี้เรามาฟังกันต่อ
Round the lake and finishes back where it started.
Okay. And what time is the run?
Well, the actual run begins at nine a m, but
nine a m อันนี้ครูชัวร์แล้วเพราะเขาบอกว่า the actual run begins งานวิ่งจริง ๆ แล้วเริ่ม เก้าโมง แล้วเรามาฟังต่อว่าเขาพูดว่าอะไร
the runners start arriving at about eight forty-five.
Okay.
เนี่ยมันมีเวลาอีกอันนึงคือแปดโมงสี่สิบห้าใช่ไหม แต่มันคือ but the runners started arriving around eight forty-five แต่นักวิ่งเริ่มมาถึงแปดโมงสี่สิบห้าซึ่งที่เราไม่ตอบแปดโมงสี่สิบห้าเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาเริ่มวิ่ง แต่มันคือเวลาที่คนมาถึงอ่ะเราอย่าโดนหลอกนะ ต่อมาเรามาดูข้อ สาม length of run คำว่า length คือความยาวใช่ไหมหรือว่าระยะ เพราะฉะนั้นมันคือระยะในการวิ่ง ทีเนี้ยเราต้องนึกถึงโลกความจริงว่าระยะในการวิ่งอ่ะมันนับเป็นอะไรได้บ้าง มันอาจจะเป็น miles ถูกไหมเป็นเมตรก็ได้ หรือว่าเป็นกิโลเมตรก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีหน่วยไหม ต้องมีหน่วย อย่าลืมใส่หน่วยอ่ะหนึ่งใส่หน่วย และเหมือนเดิมถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยอาจจะพูดมาหลาย ๆ อย่างมาก แต่เราจะเอาตัวเลขของระยะทางการวิ่งในงานนี้เท่านั้น Preston Park Run เอาเป็นปัจจุบันเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราชัวร์คำตอบแล้วเนี่ย เราก็เขียนตัวเลขแล้วก็ใส่หน่วยลงไปได้เลย ทีนี้เรามาฟังกันต่อ
So I need to get up early Saturday morning then. Um, and how long is the run?
Well, it used to be three kilometres, but most people wanted to do a bit more than that, so we lengthened it to five kilometres.
Five kilometers คือคำตอบ ถามว่าทำไมเราไม่ตอบ สาม กิโลเมตร เพราะว่าเขาใช้คำนี้ค่ะ used to มันเคยเป็น สาม กิโลเมตร แต่ครูบอกแล้วว่าให้เอาอันปัจจุบันถูกไหม ซึ่งอันปัจจุบันคือเท่าไหร่ ห้า กิโลเมตร เราต้องฟังให้ชัวร์ว่ามันคือของปัจจุบันแล้วค่อยตอบนะ มาทีนี้มาดูข้อ สี่ กันบ้าง At end of run เมื่อวิ่งเสร็จ อ่า ตรงนี้นะ keyword สำคัญ เมื่อวิ่งเสร็จ volunteer scans อาสาสมัครสแกนอะไร เมื่อวิ่งเสร็จ อาสาสมัครสแกนอะไรนะ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องโอเค เราพอฟังข้อ สาม เสร็จปุ๊บ มันจะเป็นข้อ สี่ ใช่ไหม เราก็ฟังว่าเฮ้ยวิ่งเสร็จอ่ะอยู่ตรงไหนถึงหรือยัง พอถึงแล้วก็ตั้งใจฟังว่า volunteer ต้องสแกนอะไร ซึ่งตรงเนี้ยครูอยากให้เรานึกว่าปกติแล้วเราสามารถสแกนอะไรได้บ้าง สแกน คิว อาร์ code สแกน barcode สแกนเอกสาร สแกนรูป หรือว่าพวกเอกสารต่างๆ พวกเนี้ยมันคือการที่สแกนได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นคำที่มันเกี่ยวกับตรงนั้นนั่นแหละ เรามาฟังกันว่า volunteer ต้องสแกนอะไร เออ ต้องสแกนอะไร นึกไว้นะ พยายามฟังแล้วก็เฮ้ย volunteer สแกนอะไรวะพอวิ่งเสร็จ นึกคำถามนี้ไว้ในใจ แล้วพอคำตอบมันมาเนี่ย เราจะคิดออกเอง
We now go round the lake twice, and that adds an extra two kilometres.
Right. Not sure I've ever run that far, so I'd better start doing a bit of training.
That's a good idea. But it's not a race, it's really just for fun. And the best thing would be to take it easy the first few times you do it, and then see if you can gradually improve your time.
Is the run timed then? Um, how do I know how well I've done?
When you cross the finish line, you'll be given a barcode, and you take this to one of the run volunteers who will scan it. Then you can get your time online when you go home.
คำตอบคือ bar code อ่า ซึ่งตรงเนี้ยเขาพูดว่า when you cross the finish line เมื่อเราเข้าเส้นชัยแล้วเห็นไหม เขาไม่ใช้ at end of นะ เมื่อเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอา bar code ไปให้ volunteer สแกนให้ เออ เราจะต้องรอฟังให้ได้ว่า เฮ้ย volunteer จะต้องสแกนอะไร มันก็คือสแกน bar code นั่นเอง เราก็เขียนคำตอบลงไป ทีนี้เรา move on มาดูข้อ ห้า กัน โอเค ตรงข้อ ห้า เนี่ย keyword คือ best way ใช่ไหม อีกอันหนึ่งคือ register best way คือวิธีที่ดีที่สุด ซึ่งการที่เขาพูดแบบนี้แสดงว่าเขาอาจจะพูดหลาย ๆ วิธีมา แต่เราจะต้องเลือกอันที่ดีที่สุด โอเคไหม ส่วน register ก็คือลงทะเบียน เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เรานึกภาพว่าปกติเวลาเราจะลงทะเบียนอะไรเราลงในไหนได้บ้าง ครูจะพูดให้ฟัง แล้วก็จะมีอาจจะมีเขียนเอกสาร ส่งอีเมล ลงทะเบียนในเว็บใช่ไหม หรือว่าลงทะเบียนในมือถือหรือโทรเนี่ย มันจะเป็นการกระทำอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเรารอฟังว่าเขาพูดว่าวิธีไหนคือการลงทะเบียนที่ดีที่สุด จำไว้นะคำตอบแรก สิ่งแรกที่เขาพูดมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบ แต่เราจะต้องรอฟังว่าแล้วอะไรมันเป็น best way โอเคนะ แล้วอะไรมันเป็น best way อ่ะ ฟังต่อ
Online when you go home.
Oh, I see. You collect all the results.
Exactly.
I see. That's great. So, how do I register?
Well, there are several ways. I could take your details over the phone, but it's much easier if you do it using the website.
Okay, good.
เขาบอกว่า but it is much easier when you do it on the website เขียนลงไป นี่ ทีนี้ข้อ หก cost of run ค่าวิ่งเท่าไหร่ เนี่ย ค่าวิ่งเหมือนเดิมเลย ถ้ามันเป็นตัวเลขเขาอาจจะพูดมาหลาย ๆ อย่างถูกไหม เพราะฉะนั้นเราต้อง firm ว่าค่าวิ่งงานเนี้ยเท่าไหร่ ค่าวิ่งงานเนี้ยเท่าไหร่ เราต้องท่องเอาไว้ในหัวให้ได้ อันนี้ไม่ต้องเขียนหน่วยนะ เพราะว่าเขามีมาให้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราเขียนซ้ำไปก็ถือว่าผิด เพราะอะไร เพราะโจทย์เขาถือว่าเขามีหน่วยมาให้แล้ว เราไม่ต้องเขียนซ้ำ มา เราไปฟังกันต่อข้อ หก
Good.
Um, I think that's probably all I need to know for now. Oh, yes, does it cost anything to register or do you collect money each week?
Well, it doesn't cost anything to register, but we do charge for the run. In fact, we have just increased the charge to one pound fifty.
We have just increased the charge to one pound fifty เอาแค่นี้เลย เอาปัจจุบัน We have just increased ก็คือเพิ่งเพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดห้า แค่นี้เลย แต่เขาจะพูดต่อ เรามาฟังกัน
It used to be a pound, but because we were making a bit of a loss, we have had to increase it by fifty p.
Okay, thanks.
อ่าเขาบอกว่า it used to be a pound เห็นไหม used to อะไรที่เป็น used to เราไม่เอาเลยนะ เราเอาปัจจุบัน มันเคยราคา หนึ่ง ปอนด์ แต่ว่าเราขาดทุนก็เลยต้องเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย เนี่ยเราได้คำตอบแล้วเรียบร้อย พอจะเก็ตไหมว่าจะต้องดูคำตอบยังไง ต้องรอฟังตรงไหน แล้วต้องเขียนแบบไหน โอเค ถ้าเก็ตแล้วไปกันต่อ ปึ้ง ทีนี้เนี่ย พอเขาพูด question หนึ่งถึงหก เสร็จแล้วอะเขาจะมีช่วงเวลาให้เรา pause แป๊บหนึ่ง เราก็จะต้องใช้ช่วงเวลานั้นเนี่ย เพื่อมาวิเคราะห์โจทย์ข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบ นะ ข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบ ให้ได้ แต่ทีเนี้ยครูอะจะพาทำแต่ละข้อ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ process เหมือนกับตอนที่เราไปฟังจริงๆได้เนาะ เพราะครูต้องการอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่าวิธีการทำอะจะต้องทำยังไง อ่ะ เหมือนเดิม ตรงนี้ดูโจทย์เขาบอกว่าอะไร no more than two words and or a number อ่ะ เหมือนเดิมก็คือห้ามเขียนเกินสองคำใช่ไหม ทีนี้เรามาดูโจทย์ตรงนี้กันบ้าง เขาเปลี่ยนหัวข้อแล้วมาเป็นเรื่องอะไร volunteering เป็นอาสาสมัคร อ่ะ ทีนี้เราจะต้องคิดภาพแล้วว่า เฮ้ย ในการที่เราจะเป็นอาสาสมัครเราต้องทำอะไรบ้างใช่ไหม มันคือ everything jingle bell แต่ว่าหลักๆก็คือช่วยเหลือนั่นเอง แล้วหน้าที่ของเราที่ต้องช่วยมีอะไรบ้างอะในงานวิ่ง อ่ะ อาจจะต้องไปแบบ อาจจะต้องช่วยหาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร ช่วยสตาฟคนอื่นใช่ไหม หรือว่าช่วยดูแลนักวิ่ง มันจะต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตรงนั้นเนาะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ข้อ เจ็ด กัน contact name อ่า ถ้าเป็นชื่อเนี่ย ตรงเนี้ยข้อ เจ็ด เขาให้ชื่อต้นมาแล้วใช่ไหม คือชื่อพีท ทีเนี้ยเหลือนามสกุลที่เราจะต้องเติม แต่ส่วนมากแล้วอะ เวลาที่เขาจะพูดชื่อหรือนามสกุลเนี่ย เขาจะสะกดมาให้เรา ส่วนมากนะ แต่ว่าบางทีไม่สะกดก็มี แต่มันจะต้องเป็นคำที่แบบง่ายจริงๆ เบสิกจริงๆอะ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะสะกด ทีเนี้ยครูอยากแนะนำให้ทุกคนอะ ไม่ใช่ว่าพอฟังแล้วรู้สึกว่า เออ เราน่าจะเขียนคำนี้ได้เขียนลงไปก่อนเลย แบบนั้นไม่เอานะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่เขาสะกดมาเนี่ย มันมักจะเป็นการสะกดที่เราไม่คุ้นหูอะ แต่มันสามารถออกแบบนั้นได้ ตรงนี้เราก็จะต้องให้แม่นๆ เพราะมันเป็นข้อที่เก็บแต้มได้ง่ายมาก เราแค่เขียนตามที่เขาสะกดให้มันถูก แค่นี้ก็พอแล้ว มา ทีนี้มาฟังกันต่อนะ
Now listen and answer questions seven to ten.
Um, you mentioned volunteers. I have a friend who is interested in helping out. Can you give me some details so I can pass them on to her?
จำไว้นะ เมื่อไรก็ตามที่เขาพูดพีทแล้วเริ่มสะกดนามสกุลต้องเขียนตัวอักษรตามไปเลยนะ
Sure. Well, you need to ask your friend to contact Pete Maughan. He manages all the volunteers.
Okay. I didn't quite catch his surname. Was it Morn? M O R N?
No, just a bit more complicated. It's M A U G H A N.
Right, thanks.
เนี่ยเห็นไหม คือจะเป็นแบบแปลกๆ คือเราไม่มีทางรู้เลยว่า อันนี้มันอ่านว่ามอนได้ด้วยเหรอ เพราะฉะนั้นรอฟังที่เขาสะกดมานะคะ ต่อมา phone number ข้อ แปด phone number เป็นตัวเลขเหมือนกัน อันนี้ต้องระวังเลยนะ ครูแนะนำว่าเวลาได้ยินเขาบอกเบอร์โทรศัพท์ให้เราให้เราเขียนตามไปเลย เพราะว่ามันอาจจะมีบางทีที่เขาอาจจะแก้ก็ได้ หรืออาจจะไม่แก้ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เราเขียนไปก่อน แล้วถ้าเขาแก้เราค่อยแก้ตามเขา ไม่งั้นมันจะพลาดโอกาส โอเคไหมคะ ทีนี้มาฟังกันต่อเบอร์โทรศัพท์
And could you give me his phone number?
Yes, just a moment. It's here somewhere. Uh, let me just find it. Ah, I've two numbers for him. I think the one that begins oh one two seven three is an old one. So
เนี่ยเห็นไหม is an old one อันเก่าปึ๊บ โอเค ลบไปเลย
use this one. It's oh one four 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 seven three two nine double zero.
Okay, got that.
อ่ะ โอเค phone number เสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูข้อ เก้า กับข้อ สิบ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ย เก้า กับ สิบ เนี่ย pattern มันจะไม่เหมือนกับข้ออ่ะถ้าเราสังเกตดูข้อ เก้า กับ สิบ เนี่ย pattern มันจะไม่เหมือนกับข้อ เจ็ด และข้อ แปด แล้วถูกไหม ให้เราดูก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง อย่างตรงเนี้ย activities กิจกรรม กิจกรรมอะไร โอเค setting up course ก็คือ แบบจัดของจัดงานอะไรประมาณนี้นะ แล้วนี่เขาใช้รูปแบบ verb เติม ing แสดงว่าข้อ เก้า กับข้อ สิบ เนี่ย เราก็ต้องใช้รูปแบบ verb เติม ing เหมือนกัน ถ้าตอนนี้คิดง่ายๆก็คือว่าพอเราฟังข้อ แปด เสร็จ แล้วเขาพูด setting up course เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราฟังว่า เฮ้ย ข้อ เก้า verb ing เนี่ย มันคืออะไร และข้อ สิบ verb ing คืออะไร ซึ่งข้อ เก้า เนี่ยเขาจะโฟกัสที่ runners เนาะ ให้เราคิดว่าแล้วอาสาสมัครจะทำอะไรกับ runners ได้บ้าง เพราะฉะนั้นพอฟัง setting up courses แล้วเนี่ย ให้เราฟังว่าแล้ว verb ing อันต่อมาที่เราได้ยินเนี่ยมันคืออะไร ส่วนข้อ สิบ เนี่ย verb ing เหมือนกัน for the weekly report อ่ะให้เราคิดซิว่าอาสาสมัครจะต้องทำอะไรกับ report ถูกไหม ซึ่งอาจจะต้องเขียน report ก็ได้ อาจจะต้องหาสิ่งต่างๆ มาลงใน report ถ่ายรูปดาวน์โหลดรูป หรือว่าเก็บข้อมูล ซึ่งอันนี้เราไม่มีทางรู้เลย เราก็จะต้องรอฟังว่า verb ing อีกอันหนึ่งที่เราได้ยินหลังจากข้อ เก้า คืออะไร แล้วเราก็ตอบลงไปซะ
Can you tell me anything about the volunteering? Like what kind of activities it involves?
Sure. Well, we need volunteers for basic stuff like setting up the course. We have to do that before all the runners arrive.
โอเค ตรงนี้ฟังเรียบร้อยแล้วต่อมาตั้งใจฟังข้อ เก้า verb ing ที่ได้ยินคืออะไรเขียนลงไป ทำอะไรกับ runners
Okay, so that's a really early start.
Yes, that's right. But if your friend would prefer to arrive a bit later, she can also help with guiding the runners so they
เฮ้ย ได้ยินแล้ว verb ing guiding the runners เป๊ะมาก เขียนลงไปเลย guiding อ่ะ ทีนี้ข้อ เก้า เสร็จแล้วตั้งใจฟังข้อ สิบ ว่า verb ing คืออะไร
don't go the wrong way.
I see. I believe you do a report on some of the races.
Yes, that's right. In fact, we do a weekly report on each race, and we always try to illustrate it.
Okay. Well, my friend really likes taking photographs.
นะ ได้ยินแล้วใช่ไหม verb ing เขียนลงไปเลย taking photographs photographs อ่า ทีนี้ใครไม่แน่ใจฟังต่อก็ได้
She's just bought a new camera.
Actually, that would be great. I don't know whether Pete has anyone to take photographs this week.
Oh, I'll let her know.
OK, good. Could you ask your friend to phone Pete and let him know?
Yes, I will.
โอเค แค่นี้เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย เห็นไหม คือสรุปแล้วให้ taking photograph จริง ๆ ด้วย แสดงว่าบางคนเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่รู้ว่าจะต้องเติมคำอะไรลงไป เราก็อาจจะฟังจนจบ แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องตอบอะไรถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกต pattern ข้อสอบอะ เราก็จะเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันเป็น verb ing เราต้องรอฟัง verb ing ทั้งสองข้อ แค่เนี้ยเราก็จะทำได้แล้ว Easy peasy อ่ะครบแล้วการทำ IELTS Listening Section ที่ หนึ่ง ทั้ง สิบ ข้อ ถ้าใครชอบคลิปสอน IELTS Listening อันนี้ของครูเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชอบมากเลยอยากให้ทำอันต่อไป ก็ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์มาให้กำลังใจเยอะ ก็จะมีแรงฮึดค่ะในการทำ section ที่ สอง สาม สี่ อย่างรวดเร็วไม่อย่างนั้นมันจะต้องรออารมณ์ถูกไหม ครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่จะไปสอบ IELTS นะคะ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องฝึกฟังทุกวัน ฟังให้มันบ่อยๆ เพราะถ้าเกิดว่าเราฟังทุกวันเนี่ย ยังไง skill listening ของเรามันก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่อยากดูครูสอน IELTS ทักษะอื่นๆ เดี๋ยวครูจะแปะ playlist ไว้ให้ตรงนี้นะ ครูก็จะมีทั้งฟังพูดอ่านแล้วก็เขียนไปเรียนกันได้เลย ส่วนใครที่อยากเรียนคอร์ส IELTS กับครูพี่ไอซ์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ at Krupicemonsater มาได้เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย